จัดตลาดนัดแก้หนี้ไกล่เกลี่ยประนอมหนี้เพื่อแก้ปัญหานอกระบบพร้อมส่งเสริมอาชีพและรายได้ให้ประชาชน นายอภิชัย อร่ามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พันเอกบำรุง วิชาธร รองผู้อำนวยการรมน.จังหวัดนนทบุรี นายชุน ณัฐเดช กังสกุล ปลัดจังหวัดนนทบุรี นายภิรมย์ ชุมนุม นายอำเภอปากเกร็ด พร้อมคณะได้ลงพื้นที่บริเวณท่าเทียบเรือโดยสารปากเกร็ด ใต้สะพานพระราม 4 อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี พร้อมให้คำแนะนำเจ้าหน้าที่และประชาชนที่มารับคำปรึกษาไกล่เกลี่ยประนอมหนี้นอกระบบ โดยมีหน่วยงานต่างๆมาให้บริการ เช่น การไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบ การรับลงทะเบียนขอความช่วยเหลือ การแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ ให้ความรู้และให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมาย กิจกรรมฝึกอาชีพและสาธิตการประกอบอาชีพอิสระ บริการให้คำปรึกษาทางการเงิน และที่สำคัญทำให้ลูกหนี้นอกระบบและเจ้าหนี้ได้มีโอกาสไกล่เกลี่ยเรื่องหนี้สิน สำหรับลูกหนี้นอกระบบที่ลงทะเบียน หากเป็นเกษตรกรและไกล่เกลี่ยตกลงกันได้ จะมีธกส.เข้ามาดูแล ส่วนอาชีพค้าขายหรือทั่วไป ธนาคารออมสินจะช่วยดำเนินการ ซึ่งการจัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ไกล่เกลี่ยประนอมหนี้เพื่อแก้ปัญหานอกระบบ พร้อมส่งเสริมอาชีพและรายได้ให้ประชาชน เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน สำหรับเดือนต่อไปจะมีการจัดตลาดนัดแก้หนี้ไกล่เกลี่ยประนอมหนี้ที่อำเภอเมือง ในวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนค่ะ
ครับในส่วนของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบของจังหวัดนนทบุรีตอนนี้ในภาพรวมของจังหวัดนั้นเรามีผู้ที่มาลงทะเบียนนะครับ ทั้งระบบออนไลน์และ Walk-in เนี่ยอยู่ประมาณสัก 2,300 กว่ารายด้วยกันนะเป็นระบบ Walk-in 333 รายเป็นส่วนที่ผ่านออนไลน์เนี่ย 2,000 กับ 5 รายนะครับ เรามี วงเงิน ที่มาลงทะเบียนอยู่ราวๆสัก197 ล้านเศษๆนะครับที่มาลงทะเบียนซึ่งในจำนวนนี้เราก็ได้มีการแก้ไขนะครับปัญหาให้กับ คนที่มาลงทะเบียนนะครับโดยการเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับรวมไปถึงการที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายได้มาตกลงนะครับตกลงกันที่จะเคลียร์เรื่องภาระหนี้สินต่างๆร่วมกันนะครับซึ่งโดยหลักการแล้วนะครับคนที่ มีหนี้สินยังจะต้องมีภาระในการที่ต้องใช้หนี้นะครับประเด็นแรกแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น เจ้าหนี้เองก็ต้องเข้าใจ ลูกหนี้ด้วยนะครับที่จะต้องทำอย่างไรที่จะหาจุดลงตัวกันได้นะครับว่าต้องไม่คิดดอกเบี้ยในส่วนที่มันเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนั้นวันนี้นะครับทางอำเภอปากเกร็ดนะครับก็ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับที่มีส่วนร่วมกันนะวันนี้ก็ได้มาจัดตลาดนัดแก้หนี้นะครับซึ่งเราจะจัดทุกเดือนนะครับในวันอาทิตย์ที่2สัปดาห์ที่2ของเดือนนะครับซึ่งก็จะจัดหมุนเวียนไปตามแต่ละอำเภอนะครับครั้งแรกเราจัดที่อำเภอเมืองนะครับวันนี้เป็นครั้งที่2เราจัดที่อำเภอปากเกร็ดโดยใช้พื้นที่ของใต้สะพานพระราม 4นะครับบริเวณท่าเรือนะครับเป็นจุด ที่จะให้พี่น้องประชาชนนะครับที่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับสามารถที่จะเดิน walk in เข้ามาพบเรานะครับในการที่ว่าจะลงทะเบียนเพิ่มก็ได้หรือถ้าเกิดมีกรณีมีประเด็นปัญหาติดขัดอะไรก็
สุกัญวลีสุวรรณรายงาน